โอเค มาถึงเรื่องที่สามนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟัง เพราะว่ากลุ่มคนที่ดูผมเนี่ยก็อยู่ในช่วงวัยนี้ค่อนข้างเยอะนะ เขาบอกว่างานวิจัยเนี่ยออกมาบอกแบบนี้ครับว่าช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เนี่ยจะเป็นช่วงที่ร่างกายมีการเสื่อมถอยหรือว่าแก่เร็วขึ้นนั่นเองนะ เทคโนโลยีการแพทย์จริงๆวันนี้ก็ก้าวหน้ามากๆนะ เอ่อ แล้วก็พยายามที่จะทำให้คนเนี่ยแก่ช้าลงเรื่อยๆ แต่ว่างานวิจัยทางสถาบันวิทยาศาสตร์ของจีน แล้วก็โดยเฉพาะในปักกิ่งล่าสุดนะครับ กลับบอกแบบนี้ครับว่าคนจะแก่เร็วขึ้นโดยเฉพาะในช่วง สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี เนื่องจากเซลล์เนื้อเยื่อ แล้วก็อวัยวะสำคัญในร่างกายเกิดการเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วนั่นเองนะ แล้วอะไรคือแรงกระตุ้นให้แก่เร็วขึ้น ก็ต้องบอกว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนครับ แล้วก็การทำงานของโปรตีนในร่างกายเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญครับ ที่ส่งผลทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆเนี่ยนำไปสู่ความชราที่เร่งตัวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดครับ ความเสี่ยงหรือความเสื่อม ถอยของชีวโมเลกุลเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นครับ โรคที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงวัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ แต่มันกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อถึงอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนั่นแหละ มันเร่งนะ ซึ่งช่วงเร่งเนี่ย ในงานวิจัยหลายๆชิ้นก็ระบุคล้ายๆกันนะ รวมไปถึงในงานวิจัยชิ้นนี้ก็ระบุครับว่าช่วงเร่ง ของการชราเนี่ยมันจะมีอยู่สองช่วงครับ ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงอายุ สี่สิบสี่ ปีครับ อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงอายุ หกสิบ ปีนั่นเองนะ เพราะว่าอย่างที่เล่าไปครับ โปรตีนแล้วก็เนื้อเยื่อ มันเสื่อมถอยลงนั่นเองนะ การทำงานตัวนี้เองมันมี ผลต่อการชราที่เร็วมากยิ่งขึ้นครับ ก็มีทริปเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับการป้องกันการ อาการแก่ก่อนวัยนะ ถ้าอายุอยู่ในช่วง สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ สิ่งสำคัญก็คือควรระมัดระวังระดับคอเลสเตอรอลครับ หมั่นออกกำลังกาย cardio เนี่ยให้สม่ำเสมอดูแลกล้ามเนื้อครับ แล้วก็ลดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดว่าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สิ่งที่จะต้องระมัดระวังมากๆก็คือระวังเรื่องอาหารนั่นเองนะ แล้วก็ต้องกินอาหารที่ต้านการอักเสบมากขึ้นหน่อยนะครับ โดยเฉพาะพวกกระเทียมผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซี วิตามินอี แล้วก็เพิ่มระดับ การรักษา ของเซลล์ต่างๆในร่างกายโดยการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตมันก็จะแก่เร็วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้ก็ระมัดระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ใครที่แวะ
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะครับ มักจะพกรุ่นนี้ครับ ห้าสิบห้ามิลลิลิตร ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับ ก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้ จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับ และที่สำคัญครับ รุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง หก ปี จะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับ สนใจสามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ